อุจจาระเหล็กครับ เอามาต้มใส่หม้อดีๆเปื่อยๆซื้อมามัดละห้าบาท ไฟติดแล้ว ไฟติดแล้วบาดต้มไว้ให้มันให้มันจืดๆนะครับเด้อคันผู้ใดบ่มักขมก็ต้มไว้ให้มันสองสามน้ำหมดละผมมักขมผมต้มน้ำเดียวก็พอแล้วเขาต้มมาให้แล้วรอบนึงแล้วได้เนอะแกงใส่ผักขี้เหล็กแล้วครับนี่นี่หัวโอ้หู หูควายหูควายบ่แม่นหนังควายดิอันนี้หูครับเพิ่นเผาเรียบร้อยแล้วอ่าเผาเรียบร้อยแล้วเพิ่นขูดเรียบร้อย ต้มเอาที่มาต้มตอนนี้ โอ้เครื่องครบแล้วหูควายหูควายมันแกงไทยแกงไทยขี้เหล็กครับหั่นเรียบร้อยแล้ว หูควายหูควายหนังควายนั่นน่ะมือให้สะอาดยองอย่านั่งเด้อพี่น้องเบิ่งล้างให้สะอาดนั่งจะจังยองอย่านั่งเด้อบัดนี้จังสิมีจังสิบ่เชื้อโรคสกปรกได้ผักขี้เหล็กเขาต้มแล้วต้มใส่น้ำยานางใส่เครื่องเทศลงไปที่เขาตำไว้เขาก็ใส่ลงไปครับปรุงได้ที่แล้วก็ผักใส่เลยครับผักที่เราเตรียมไว้ปุ๊บใส่ไปเลยผักซี่ลาวผักซี่ไทยผักซี่ญี่ปุ่นผักหอมผักอีตูแพงใส่ลงไปหมดใส่ลงไปเลยหนังควายอู้เต็มใส่ลงไปเลยขันหมอโมโหแล้วหมอเดือดภาคเหนือเอิ้นเดือดใจให้อีสานเอิ้นใจให้เอาใส่ลงไปไว้ครับนี่ครับแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวหนังควายไอ้หูควายครับหูควาย